สวัสดีครับ ทักทายเพื่อนเพื่อนพี่ๆทุกๆท่านนะครับ ที่ติดตามทางช่อง YouTube เกษตรตัวน้อยนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆมาดู ต้น พันธุ์ผักสาบทวายที่ผม ปลูกไว้นะครับ อายุ 3 เดือนกับอีก 3 วันนะครับ นี่นะครับปลูกวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับ นี่นะครับ นับจากวันนั้นถึงวันนี้ก็ครบ 3 เดือนกับอีก 3 วันนะครับ นี่นะครับ ดูการแตกยอดแตกแขนงนะครับ นี่นะครับ อายุ 3 เดือนกับ 3 วันนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ด้านบนนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับปลูกจากต้นเดียวนะครับ นี่นะครับ อัปเดตให้เพื่อนๆพี่ๆชมกันครับ นี่นะครับ ฝั่งนี้ผมปลูกไว้4ต้นนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับปลูกแบบนี้นะครับ นี่นะครับ แตกยอดแตกแขนงดีนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เดือนหน้าน่าจะติดดอกติดลูกแล้วนะครับ นี่นะครับ อัปเดตยามเช้าให้เพื่อนๆพี่ๆชมกันครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ต้นแท้พันธุ์แท้นะครับ รับประกันสายพันธุ์นะครับ นี่นะครับ นี่ อายุ 3 เดือนกับ 3 วันนะครับ นี่ครับ ดูครับ กำลังแตกยอดสวยเลยครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ดูครับแตกยอดเต็มเลยครับ อย่าขาดปุ๋ยขาดน้ำนะครับ ปุ๋ยเคมีอย่าให้ขาดนะครับ จะแตกยอดตลอดครับ นี่ครับ นี่นะครับ อัปเดตให้เพื่อนๆพี่ๆที่ติดตามชมกันครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ นี่นะครับ ต้นพันธุ์ผักสาบทวายอายุ 3 เดือนกับ 3 วันนะครับ นี่นะครับ อัปเดตให้เพื่อนๆพี่ๆชมกันครับ ต้นกำลังสวยเลยครับ ดูครับดูใบนะครับ คำว่าทวายคือติดดอกติดลูกติดผลทั้งปีนะครับ นี่นะครับ สวยมากนะครับ แตกยอดเต็มเลยครับ นี่นะครับ เป็นต้นตัวเมียนะครับ นี่ครับ พื้นที่โดยรอบนะครับปลูกไว้4ต้นนะครับ ฝั่งนี้แบบนี้ครับ1แล้วก็2แล้วก็3แล้วก็4ครับนี่นะครับ พื้นที่โดยรอบนะครับ ด้านบนก็จะทำค้างเหมือนค้างบวบนะครับ นี่นะครับ ด้านบนก็จะใช้ตาข่ายนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่ แตกยอดเต็มเลย นี่นะครับ อีกสัก1 เดือนน่าจะเต็มพื้นที่นะครับ นี่ก็แตกยอดเต็มเลยครับ นี่นะครับ ดูครับ โอเคครับ ขอบคุณมากๆครับที่ดูจนจบ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ